สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆนะครับและพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่อง เกษตรโซลาร์เซลล์ Channel นะครับ วันนี้จะพามาดูการติดตั้งนะครับเป็นชุดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับขนาด หกร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งหย่อนปั๊มนะครับ ส่วนตัวปั๊มที่เราหย่อนตัวนี้เป็นตัวปั๊มขนาด สี่ นิ้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าเจาะบ่อบาดาลนั้นเป็นบ่อขนาด หก นิ้วนะครับ เราก็เลยเอาตัวปั๊ม submerse เนี่ย เป็นตัว สี่ นิ้วนะครับ ท่อออก นิ้วครึ่ง นะครับ ท่อออกนิ้วครึ่งมาหย่อนให้ลูกค้า นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างแผงนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัว ตัวคานเสานะครับใช้สองคูณสอง นะครับ ตัวคานรับตัวแผงเนี่ยใช้อยู่ที่ สองคูณหนึ่งนะครับ ความหนา หนึ่งจุดห้า มิล นะครับ ก็วันนี้เราก็มาติดตั้งอยู่ที่ บ้านการนะครับอำเภอกุดจับนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวท่อที่เราเตรียมไว้ก็คือเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ต่อเกลียวนอกเกลียวใน นะครับ เพื่อที่จะหมุน แล้วก็หย่อนลงไปใน ตัว บ่อบาดาล นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ่อที่สองนะครับสำหรับของพ่อชาญนะครับ พ่อชาญก็ เลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวพันธุ์สวยงามนะครับ เป็น บามัน นะครับ เลือดร้อย นะครับ ก็ทีนี้ก็จะ มีพื้นที่นะครับ ก็ไม่ได้ทำนานะครับ ก็จะปลูก หญ้านะครับ เป็นปลูกหญ้าใน นะครับ ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ที่ดีนะครับ ในการเปลี่ยนจาก ทุ่งนาให้เป็นทุ่งหญ้านะครับผมนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็จะมารันระบบ
ครับผม
ดูนะครับว่า ตัวน้ำ ปั๊ม หกร้อย วัตต์นะครับ แผงโมโน สี่ร้อย วัตต์ สองแผงนะครับ น้ำจะเป็นอย่างไรนะครับผม รอบก็ขึ้นอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที นะครับ นะครับ ก็รันระบบเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวปั๊ม แอล วี Top Sun นะครับ ตัวแผงก็เป็นแผงโมโน สี่ร้อย วัตต์นะครับ นี่ครับ น้ำก็เต็มท่อนะครับ ตัวนี้เป็น บ่อบาดาลเจาะใหม่ นะครับ บ่อบาดาลเจาะใหม่ครับ ไล่น้ำกันเสร็จเมื่อ สองวันที่แล้ว นะครับ แล้วก็ให้ ทางร้านซันโซลาร์เซลล์นะครับ มาหย่อนให้เลย นะครับ ก็เป็นบ่อที่สองสำหรับของพ่อชาญนะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับ สำหรับที่ลูกค้าเคยติดตั้งกับทางร้านแล้วนะครับผม ก็เป็นที่พอใจ ทุกเจ้านะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับเราก็แถมไฟกินรีให้ด้วยนะครับ เป็นโคมไฟกินรีนะครับ ราคาหลายแสนเลยนะครับ เรามาดูตัว นะตัวท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ น้ำออกเต็มท่อ นะครับ ก็สูบได้ทั้งวันนะครับ พลังงานสะอาดนะครับ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ จ่ายครั้งเดียวจบไม่ต้องเสียค่าไฟ นะครับ ก็ ถือว่า เป็นการตัดสินใจที่คุ้มนะครับ ที่จะใช้น้ำปลูกหญ้าให้วัว นะครับ นี่ครับรูปแบบโครงสร้างตัวโครงเสานี่สูงอยู่ที่ สองเมตร ห้าสิบนะครับ ตอนนี้ลูกค้าขอพิเศษเลยบอกว่าอยากได้สูงๆสักหน่อยนะครับ เราก็ จัดให้ได้ นะครับ จัดให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย นะครับ ไม่มีบวกเพิ่มครับ ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับสำหรับพ่อชาญนะครับ นะครับ ตัวโคมไฟกินรีนะครับ เราก็ไปใช้ตัวไฟ จัมโบ้นะครับ ก็มีแผงแล้วก็ติดหลอดไฟไว้ ก็ใช้ไฟในตอนกลางคืนนะครับ ก็เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับนะพื้นที่ในการปลูกหญ้าในนะครับ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ พื้นที่น่าจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ไร่นะครับ ที่ต้องการ จะปลูกนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูวัวของพ่อชาญกันครับ ก็มีแต่บราห์มันเลือดเลือดร้อยนะครับ ที่แก เลี้ยงไว้อยู่นะครับ ก็มีคนสนใจเยอะนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้านะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เราต้องการใช้น้ำเยอะนะครับ โดยไม่ต้องจ่ายค่าไฟบ่อยนะครับ ก็โซลาร์เซลล์ก็เป็นทางเลือก ที่ดีนะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัววัวนะครับ ก็จะต้องได้ซูมเอานะครับ เพราะว่าระยะทางไกลนะครับผม ครับก็เป็นตัว บาร์มันนะครับเป็นฝูง นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ร้าน Sun Solar Cell Power นะครับ ของทางร้านเราก็มีสองสาขานะครับสำนักงานใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ที่ อำเภอเมืองอุดรนะครับบ้านสวนพฤกษาสอง นะครับ สาขาที่สองอยู่ที่บ้านหนองไผ่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง สี่ นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ